แล้วก็เอาเข้าฝั่งก็ได้ปลาเยอะมากไม่น่าเชื่อปลาไซส์ขนาดนี้เนี่ยดู
คลิปเจ้านี่พักไปหาในป่ามา นี่ต้มใส่ยอดส้มป่อย
ครับมัดแบบสวยๆเลยเนาะ ใส่ปลาป่นเข้าไป
ใส่ปลาป่นชูรสเจ้าใส่ปลาเจ้ามาต้องคนนี่เนื้อเด้งๆเลย
ใส่ปลา สวัสดีกับช่อง Beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรา หลังจากที่เราไปหาวัตถุดิบในป่าเขา แล้วก็ได้มาพอสมควรวันนี้เราก็จะมารังสรรค์เมนูกันนะครับสวัสดีครัวคุณเอียงเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้า
ครับโอ้โหนี่นี่
นี่ คลิปที่แล้วเราไปหา ผักปอกก้าตีเมียเจ้าประวัติความเป็นมานะเจ้า
ครับ
คลิปที่แล้วเราก็ได้เอ่ยได้อู้ไปแล้วเนาะ เป็นพ่อค้านี่แหละ
แล้วก็เมียทำอาหารให้กิน
ค่ะ
แล้วใช้ผักชนิดเนี่ยทำอาหารให้
เนี่ยผักปอกก้า
นี่ผักพ่อค้าตีเมียชนิดนี้แล้วปรากฏว่า สามีหรือว่าพ่อค้าคนนี้น่ะ กินไปแล้วสักพักหนึ่งไม่พอใจก็เลยทำร้ายร่างกายเมียตีเมีย
ตีเมียเลยมัน
เพราะว่ามันเหมือนมันไม่สุกมันกรอบ
มันจะกรอบๆต้มนานแค่ไหนก็กรอบเจ้านี่
ที่ไหนได้ก็คือผักชนิดนี้
กรอบ
เขาจะมีคุณสมบัติพิเศษนั่นคือกรอบ
กรอบ
ไม่ว่าจะต้มนานขนาดไหนนะ
เจ้า
ครับโอ้โหและที่สำคัญได้บอลเบี้ยวด้วยเนาะ
บอนเบี้ยวบอนเต่าเจ้า
อันนี้ทำอะไรกินครับเนี่ย
อ่า เอาแกงใส่ผักปอกก้าก็ได้เจ้า หรือเอาหลามก็ได้
อืมนะ
นี
ครับโอ้โห
่ สดๆเลย
ครับ
หาจากป่า
เดี๋ยว เราจะรังสรรค์เมนูกันในวันนี้นะครับนะ
เจ้า
ครับจัดไปครับ โอ้เอายอดส้มปล่อยก่อน ทำอาหาร
หายากนะนี่
นั่นคือยอดส้มป่อย
นี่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 
เดี๋ยวทำอาหารต่อ
นี่หนามตะกะ
มีก้า
นี่ยอดส้มปล่อย
ครับ
ต้องใจกันไกลตัดเนาะ
นี่คือยอดส้มป่อย
ยอดส้มปล่อยนะครับ
ยอดส้มป่อย
ต้มใส่ปลากดปะทุ
ของ ของแม่ไทยก็มีเห็นไหมอ่ะ
แซ่บล้ำขนาดเนอะ
ครับ เดี๋ยวเข้าสู่
ขอบคุณเจ้
เจ
หมอเข้าครัวครั้
า
าเจ้า
บขอบคุณน้าแมวมาครับนี่
ค่ะ
มือหาปลา
ใช่
แต่เราไปหาทำอาหารก่อนนะคะ
ครับ
อาบน้ำอาบนองก่อน ขอบคุณเจ้า
โอ้ ปลาที่เรา
โอ้
คัด
อันนี้บางส่วนเท่านั้นนะเจ้าจะมีปลากดปลาปีกเหลืองปลาปีกแดงค่ะปลาสร้อยนกเขา
ครับ ครับ
แบ่งกันไปแล้วละคลิปที่แล้วได้ประมาณห้าหกโลน่ะ ได้เยอะมากฝากติดตามคลิปที่แล้วจ้ะเนาะเบียร์เนาะ
อืม ก็เราคุณแม่คุณน้าเก่งมากนะ
ค่ะ
คือใช้แห เอากั้น แล้วก็เอาเข้าฝั่งก็ได้ปลาเยอะมากไม่น่าเชื่อปลาไซส์ขนาดนี้เนี่ยดู
คลิปที่แล้วมันมากสดๆเลย
อันนี้เราคัดไซส์เฉพาะปลากดนะครับ
ปลากดเจ้าจะมาทำเมนู
คัดชนิดปลากดอ่า
แซ่ บๆยังบะมดอันนี้บางส่วนเท่านั้น
อันนี้บางส่วนเราคัดเราแบ่งกันแล้วนะโอ้ดูปลาปลาดุกตัวใหญ่
แบ่งสาม ปลาดุกนี่
อันนี้คือให้
ยายพรกำได้
แม่พรเนาะครับ
ว้าอะไร
โอ้นั่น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 
ยัง
ระวังระวังตัวใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ครับ
นี่เท่ามือเลยค่ะ
เราก็มารวมวัตถุดิบด้วยกันทั้งสองอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาแล้วก็ผักในป่าเนาะ
เจ้าอันนี้พักไปหาในป่ามาคลิปที่แล้วนะคะฝากติดตามตัวนะเจ้าฝากดูตัวเนอร์
ใช่ ผักพ่อค้าตีเมีย
แมนอันนี้ผักพ่อค้าตีเมียเจ้า
ครับ
ผักนี้นะแกงอย่างใดมันก็ยังกรอบอยู่เนอะ
ครับ
เจ้า
แล้วก็ผักบอนเบี้ยว
ผักบอนเบี้ยว
ครับ ซึ่งเราไปหาในป่ากับ
แมนละเจ้า
เราคุณแม่นะ ครับ นี่นี่คือวัตถุดิบแรก แล้วก็วัตถุดิบที่สองนั่นก็คือ
นี
ป่ลาแม่น้ำแม่ลายนะครับ
ปลากด
ใช่
สดๆเลยหามาสดๆคลิปที่แล้วเหมือนกันนะคะ
โอ้โห ใช่กับ
นี่
ย้อนไปดูคลิปเก่าได้นะ
ค่ะสดจริงๆ
คือ หาเองเนาะ เพราะว่าเรามีเซียนประจำหมู่บ้านนะ
ค่ะ
ครับ เราคุณน้าคุณแม่เก่งมากเนาะ
ค่ะ ที่สุดละลำขนาดเนอร์มีหลายตัวหนึ่งสองสาม โอ้
ดง
โหล
ดงปรากฏเลยนะ
ดงปรากฏฝากติดตามได้นะคะ
ครับ อืม
เราจะเอามาต้มส้ม ยอดส้มป่อย
อืม
นี่ต้มใส่ยอดส้มป่อย
ครับ
ยอดส้มป่อยนี่หากินยากนะเจ้าของกินโบราณเนอะ
โอ้โห เพิ่มความเปรี้ยวใช่ไหมครับ
เจ้าต้มส้มปลากดคังยอดส้มป่อยนี่เจ้านี่
อื ม
ต้มส้มปลากดคังบ้านๆเลยค่ะ
ครับ
เราจะแกงอันนี้ก่อนเพราะว่ามันง่าย แกงผักปอกก้าตีเมียก็จะใส่
อ่ะ
กระเทียมหอมแดงนี่ นี่เครื่อง
กระเทียมอันนี้คือเครื่องพริกแกง
อารวมกันเจ้า ทั้งแกง ผักปอกก้าแล้วก็ป่าเดี๋ยวจะบอกทีละอย่างเนาะ
ได้เลย
อันนี้ก็ผักปอกก้าตีเมียง่ายง่ายใส่กระเทียมเจ้า
ครับ
หอมแดงเจ้า
อืม
พริกสดๆเลยพริกพริกหนุ่ม ใช้พริกสดเนอะพริกนี่เผ็ด
ครับ
สักสามสี่ห้าเม็ด แต่ยากะปิเกลือชูรส รสดีจบ ใส่หอมแดงเข้าไปเจ้า
หอมแดงอ่ะ ครับ
แกงง่ายๆบ้านๆเลยค่ะนี่ ใส่ปลาป่นตย
โอ้ มีปลาป่นด้วย
เจ้าที่จะใส่เกลือเข้าไปก่อน
อ่า
รสดีเดี๋ยวปรุงทีหลังเนาะ
ครับ
ชูรส จะใส่ปลาแห้งก็ได้เนอะ
ครับ กะปินี่คือกะปิมันเหรอครับ
เจ้า
อืม
กะปิสีขาวๆนี่ถ้าใส่แกงคนเมืองนี่จะ บะหมี่นะเจ้า
ครับ
อร่อย วันนี้มาเวอร์ชันอาหารเมืองเหนือ
พริกแกงผักพ่อค้าตีเมีย
ค่ะ มันต้องตำละเอียดนักตำละเอียดลำ
ตั้งน้ำ
ใส่ตอนตีมันมาเดือดเจ้าเพราะว่ามันจะบะหมี่กะปิเจ้า
ครับ
สูตรคนโบราณโบราณแล้วก็น้ำล้างครก
สูตรนี้เขาบอกว่า ห้ามใส่ตอนน้ำเดือดนะมันจะคาว
แม่น มันจะเหม็นกะปิเจ้า
ครับ
นี่
แล้วก็น้ำล้างครกขาดไม่ได้นะครับ
ขาดไม่ได้เด็ดขาด ของล้ำ
ใช่
มา
อือหือ
รอมันเดือดก็เอาผักใส่ปลาแห้งใส่
เติมฟืนเข้าไป
นี่ เจ้า
ครับ โอ้ ของอร่อย หาได้ตามป่าเขาเนาะ
ของลำเนื้อ
หั่นปลาเป็นตอนๆ
ตอนตอนเจ้า
ปลาจากแม่น้ำแม่ลายครับ
สดจริงๆใส่ทั้งตัวก็ได้
ครับ สังเกตว่าวัตถุดิบในวันนี้คือเราไปหากันมาเองกันเลยนะ
สดๆทั้งสองอย่างเลย
ใช่ ทั้งป่าเขาแล้วก็แม่น้ำธรรมชาตินะครับ
ค่ะ
โอ้เนื้อเด้งๆนะครับ
เด้งค่ะดูความเด้งเด้ง
ว้าว
จะใส่ตั้งตัวก็ได้เจ้าบ้างๆแล้วแต่ชอบ
ครับ ดูไข่ครับ
ไข่ปลากดเจ้าโอเค
ครับ สักพักหนึ่งน้ำก็เดือดแล้ว
ใส่ผักเข้าไปเจ้า
ครับโอ้กลิ่นพริกแกงแต่จมูก
น่าขนาดนี้
ครับ
เดี๋ยวมันก็ฮดอะนี่นี่เจ๊ตอกมัดเนอ
อืม มัดแบบสวยๆเลยเนาะ
ธรรมชาติ น่าขนาดเลยอะ
ครับโอ้เยอะมาก
เดี๋ยวมันก็ยุบเจ้า
เดี๋ยวเราจะเอาไปแบ่งกับญาติพี่น้องเนาะ
แม่ละเจ้า
ครับ โอ้
อร่อยเด็ดแน่นอน
คือ คือแกงนี่คือ ผักสุกก็เป็นอันเสร็จพิธีโอ้โห
แม่ละเจ้าเดี๋ยวเพิ่มรสดีชูรสชิมดู
ครับ
ป่าแห้งเนาะ
อืม
ถ้ารสชาติจางอย่างก็ใส่เพิ่มเจ้า
ครับ โอ้โห
นี่
ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเนาะ
ซาวนาทีเนี่ย
ครับ
ไปเตรียมเครื่องต้มยำปลากด
เครื่องต้มยำครับ
เตรียมเครื่องต้มยำเจ้าข่าจะไคร้มะเขือเทศ
ตะไคร้ ครับ
พริกสดเจ้าผักชีใบเลื่อยใบมะกรูดเจ้าข่าอ่อนซอยบางๆเป็นแว่นๆนะ
ใบมะกรูด ครับ ซอยหอมแดง
เจ้าซอยแบบหยาบๆเนี่ยนี่เครื่องเน้นๆ
ครับ
การคาวเดี๋ยวเอาลงน้ำเนาะตบท้ายด้วยทุบพริกทุบกระเทียมใส่เนาะแล้วก็ขายบ่ได้เจ้ายอดส้มป่อย
อ่า
เติมมะนาวนิดนึงค่ะ
ครับ
ไปค่ะเอานี่ไปใส่หม้อดีกว่า
ปลาป่น
ปลาปนเครื่องปรุงเจ้า
อ่ะ มาดูผักของเราเดือดได้ที่ใส่ปลาป่นเข้าไป
ใส่ปลาป่นชูรสเจ้ารสดีจิ้มดูก่อนถ้าขาดเค็มค่อยๆใส่เกลือ
ครับ อืม ครับ
อืมผักบอนเบี้ยวที่ลวดแล้วเนี่ย
ครับ
บอนเต่าอ่ะเขาไปเก็บกันม่วนขนาดเนาะ
บอนเบี้ยวหรือว่าบอนเต่า
เจ้า
ส่วนผักพ่อค้าตีเมียนี่คือต้มนานเท่าไหร่ก็จะกรอบ
เดี๋ยวจะกรอบแคบๆครอบๆอยู่นะ
ครับ
โอเค
โอ้ได้ที่เลยครับเนี่ย
สุกแล้วจ้า
โอ้ว้าว
การที่มัดเป็นอย่างๆนี่คือจะได้กินง่ายเนอะ
ครับ
ถ้าเรามามัดไว้เราจะกินยากหน่อยเจ้าเพียมันจะปนกันแล้วก็ปิ้นความปิ้นหงายเนาะ
ครับ ครับ
นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ
อื ม
แกงบ้านๆเลยถ้าใครมีปลาแห้งก็ใส่ปลาแห้งได้
ครับ
แต่เรามีปลาป่นเราใส่ปลาป่นก็แซ่บลำหวาน หวานพาขนาดเจ้าไป
เดี๋ยวจะมาชิมท้ายคลิปเนาะไปทำต้มปลาก่อน
ต้มปลาต่อ ค่ะ
ครับ ตั้งกระทะ เติมน้ำเข้าไป อีกหนึ่งเมนูนะครับ
เจ้า หากินยากเนอะฤดูนี้ต้องได้กินเจ้าผักปอกก้า
ครับ
เดี๋ยวเอาเครื่องต้มยำมาใส่เนาะ
อันนี้คือเมนูปลานะ
ใส่ไปเลยเจ้าเดี๋ยวน้ำเดือดก็เอาปลาลง เครื่องปรุงลงเจ้า
ครับ
ใส่เกลือเจ้า ชูรส รสดี บางคนมักกะปิก็ใส่กะปิตัวเนอะ
ครับ
แล้วแต่ชอบ โอเคเดี๋ยวเดือดเอาปลาใส่
เพิ่มรสดี
อันนี้คือเจ้าบ้านเจ้า
ครับ
นาไทยเจ้า
เราทำเยอะเนาะแบ่งให้ญาติพี่น้อง
ทำเยอะหลายมัด นี่ของกินโบราณโบราณแต่นี่
ใครซื้อไปกินเอาไปทำเองนี้อย่าตกใจว่าผักไม่สุกนะเพราะว่า
เดี๋ยวชิมให้ดูกรอบแคบแคบกรอบแคบ
ผักชนิดนี้ มันจะเหมือนไม่สุกแต่จริงๆมันเป็นคุณสมบัติของเขานะครับ
สุก
ครับ ครับน้ำเดือดแล้วนะครับ ใส่ปลา
ใส่ปลาเจ้าเราต้องคนนี่เนื้อเด้งๆเลย
ครับ
ไข่ก็มีเจ้านี้
โอ้ดูไข่ดูไข่
เด้งๆเด้งๆ
ครับ จริงๆปลาชนิดอื่นมีเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็น ปลาปีกเหลืองปลาปีกแดงปลาสร้อยนกเขา
แมน แมน
ปลาบูก็มีนะแต่เราเลือก
ค่ะ
ปลากดนะ
พอมันอร่อยที่สุดแล้ว
ครับ
ป่าหมูหันมันก้างเยอะเจ้า
จริงๆได้ปลาดุกตัวใหญ่ตัวหนึ่งนะแต่ว่าเอาให้คุณแม่ของครูเขายังเอาไปกินเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะ แบ่งตรงนี้ให้กินกันหลายคนเลยเจ้า
ใช่ครับ
รอน้ำมันเดือดเราต้องไปยุ่งมัน
เราเดือดก่อน ครับ
ลืม
ครับ
ลืมใส่กระเทียมทุบ
อ๋อ ขาดไม่ได้นะกระเทียมทุบ
<coughs> มันจะอร่อย
ครับ
นี่ เดี๋ยวก็ไปใส่ทีหลังได้อยู่
ครับ แล้วก็มี
ผักชีไปเรื่อย
ผักชีไปเรื่อยนะขาดไม่ได้ครับ
ก็พริกแซ่บๆเลยนี่ ใส่เยอะแซ่บหลาย
ครับ
ใส่หลายแซ่บหลายทุบๆ
ทุบไม่ต้องละเอียดมากนะ
เจ้า
ทุบพอให้ได้กลิ่นเนาะ
มาโรโบบับ
ให้ได้รสชาติ อ่าทุบกระเทียมใส่เข้าไป
ใส่กระเทียม ช้านิดนึงใบมะกรูด
ครับ
แค่นี้แหละพริกใส่ทีหลังเจ้ากับมะนาว แล้วก็ผักส้มป่อยก็ใส่ทีหลังรอปลาซุกแป๊บนึง
แล้วก็ผักชีวิเล่ใส่ทีหลัง
ค่ะ
ครับตอนนี้ใบมะกรูดก่อนผักที่มันสุกยากเนาะ
สุกยากเกลือส้ม
มะเขือส้มหรือมะเขือเทศอืม กลิ่นมาแล้วครับ
สีเริ่มมา
ส้มป่อย
ใจตอกมาตีเจ้า
ครับ
มันจะได้แบบไปลุงลัง ต้มส้มปลาเนาะ
อืมเพิ่มความเปรี้ยวเนาะ
คนเหนือห้องต้มส้มปลากด
ถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้มะนาวแทนได้นะครับ
มะนาวเดี๋ยวเพิ่มอยู่
ครับ
<laughs> เพราะว่ายอดส้มป่อยมีมาเยอะ
อืม
นี่เพิ่มมะนาวอยู่นะจ๊ะ
อ่ามีอยู่
แป๊บหนึ่ง
<laughs> มีอยู่ครับ รอสุก
เพิ่มรสดีหน่อย
เพิ่มน้ำปลาเข้าไป
มันจะหอม
ครับ
ใส่มะนาวเนาะไข่สุกละ
ครับ
ส้มปล่อยนี่มันน้อยแบบปอส้มเจ้า ต้มส้มเนาะมันห้องต้มส้ม ใส่พริกไปเจ้าเพิ่มสีสัน
อ่ะ สุกได้ที่ ใส่พริก
เดี๋ยวกดละ
แล้วก็
ผักชีไปเรื่อยผักชี
ผักชีใบเลื่อยแล้วก็ผักชีโอ้โรยหน้าเข้าไป เสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
แมนเป็นอันเสร็จพิธีบะแซบก็ตำพริกใส่เพิ่ม
ว้าว ครับ
สีสันเริ่มมาละ
อ่ะเดี๋ยวกินด้วยกันนะครับท้ายคลิป
เจ้า เรียบร้อย น่ากินขนาด
ตักใส่ถ้วยเลยครับ เด้ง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 
สดๆเดี๋ยวแบ่งให้แม่เขาตุ้ย
ครับ
ไข่ไข่ไข่ ไข่มันเจ้าอืม โอ้ กินหมกสองคนกันเนาะได้เนาะ
ครับ
อืมซุปซุปซุป
นานๆจะได้อยู่บ้านแล้วก็หาวัตถุดิบเนาะ
แม่นเจ้าไปได้เสียงสักบาท
เรา เราจะเดินทางกันซะส่วนใหญ่เนาะรอบนี้ขอมาใช้ชีวิตอยู่บ้าน อยู่ตามป่าตามเขาเนาะ
เจ้าไปค่ะ
เรียบร้อยสองเมนูผ่านไปครับ
กินกันเจ้า โอ้ กินกับข้าวนึ่งทอดๆโอ้ เบียร์ต้องมาซูมใกล้ๆจะได้ฟังเสียงค่ะปอกก้า
ครับ ว้าวเป็นอันเสร็จพิธีนะครับอ่ะกินให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับว่า
นี่
ของกินเมืองเหนือนะครับ
จะเตะพักปอกก้าให้ดูเจ้า
ครับดูใกล้เลย
เตะต่อก่อน
อืม
มันมัดต่อให้มันจะกินง่ายมันจะบะปนกันปิ้นหัวปิ้นหางกินยาก
ครับ
อันนี้อ่อนๆเลยเจ้ากินได้ทั้งหมดเลยนี่
อื ม
ผักปอกก้ากินแบบนี้เลยกินได้ทั้งก้าเลยเนอะ
ครับ ขอยังชิมให้เพื่อนรับชมว่ามันกรอบจริงๆ โอ้โห
อื้อหือ
กรอบกรอบ
ขนาดต้มจนเหลืองน่ะ
ครับกรอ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 บ
ก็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 
อื้อหือ
น่ะ อันนี้คือเปิงปากก้าตีเมียเนาะมันเหมือนแบบซุกอะ
ครับแต่จริงๆสุกแล้ว
อร่อยอร่อยอร่อย
ครับ
ถ้ามีเห็ดหูหนูก็ใส่ได้
กินแบบ คลุ้งเลยอ่ะ อืม
กรอบดีเนาะ อืมเหมาะกินคล้ายๆผักลาเลยอะ ผักชะอมอะ
ครับ
พอแมลงวันมันชอบผักชะอมไง
ฝูงบินต่ำมาเพียบเลยตอนนี้ได้กินข้าวปลา
แม่ อันนี้ผักบอนเบลมันจะนุ่มๆนุ่มๆลำเหมือนกันเนอะ
ครับ
บอนเบลบอนเบลหรือบอนเตาอะ
ครับ
เอ้เลยเจ้ากินสองคนใจมือ
ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าได้ครับ ธรรมชาติสวยๆเนาะที่เราไปเก็บกันมานะ
น่ะ
กับเราคุณแม่โอ้โหเก่งมากหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะครับ
อืม ลำเหมือนกันเนอะบอนเบล มา
อืม
มากินข้าวกันเจ้า
ครับอ่ะลืมชิมปลาเปล่า
คุยกันมา
อ๋อได้ได้ได้ฮะ
ตั้งโต๊ะ
นี่ปลาเนี่ย ว้าวอ่ะกินด้วยกันนะครับ
ซดน้ำร้อนๆ
อ่ะซดน้ำสักคำหนึ่ง อืม
ป่ามันโซดอะเนาะ
ครับ
ล้ำ เนื้อปลาเด้งๆเลย
ว้าว
อืม เด้ง
ฟินฟินครับ
ไข่มันเหรอ นี่
ไข่มีไข่ด้วยอืม
ไข่ป่าเจ้า
ครับ
เหมาะแต่แต่
ทิ้งท้ายไปกับการกิน ของหาจากธรรมชาตินะครับเนาะโอ้โห
อืม ปลากระสด
ครับพ่อค้าตีเมียว
มันใจมือ
เนี่ย
อืม กินง่ายอร่อยมาก กรอบ
กรอบ
เหมือนเกี๊ยวผักดิบแต่รสชาติอร่อยมาก
กรุบกรอบมากครับอืม
น้ำเนาะไม่ได้กินมือลาไปเก็บเองเจ้า
ใช่อ่ะอืม อืม
อืม
ชิมป่ะ ลองไปคลิปโอ้โห เนื้อเด้งๆ
เด้งอ่ะ
กินแบบ หอมๆไหมเนาะครับ สดน้ำร้อนๆ
เหมาะ
ว้า
ปากเด้งๆปากเด้งๆผักปอกก้าก็สดๆเลย
เหมาะ อืม
ผักปอกก้านี่กลิ่นคล้ายๆชะอมนะ
ครับ
ดึงดูดฝูงบินต่ำ
วันนี้ก็รังสรรค์เมนูได้สุดแสนอร่อยเนาะแล้วก็ขอบคุณ เราคุณน้าคุณแม่นะที่ พาเราไปหาของในป่าของในน้ำนะครับนะเป็นการหาอยู่หากินที่บ้านซึ่งธรรมชาติอย่างอุดมสมบูรณ์เนาะ
เจ้า เจ้า
ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ
กดไลค์ตัวนะเจ้า
ครับ
ปล่อยคลิปทุกวันนะเจ้า
ครับ
ใครหาคลิปมาเจอก็เข้าไปในช่อง YouTube Beerทริป เนาะ
ถ้าคลิปไม่แจ้งเตือนฝากเข้าไปกด search ใน YouTube นะครับว่า Beer ทริปเดี๋ยวก็เด้งขึ้นมาเลยครับ
Beerทริปภาษาไทยก็ได้
ครับขอบคุณมากครับมาละ
เหมาะเหมาะ
อืมใส่น้ำอีกโอ้อร่อย
อะไรล้ำล้ำไปสอง
น้ำคนละแบบ
นี่ป๋าถ้ากินปลาแล้วกินห้าจางๆเลย
ครับ
ข้าวปลามันเข้มข้น เหมาะ